Knitting TULIBwebsite EP แรกพบกับวิธีการตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลส่วนตัวบนเว็บไซต์ห้องสมุด เข้าไปที่เว็บไซต์ library.tu.ac.th กดปุ่มล็อกอินที่มุมบนขวา แล้วล็อกอินด้วย TU Wi-Fi Account จากนั้นไปที่แถบ3ขีดที่มุมบนขวาเพื่อเรียกดูเมนู เลือกเมนู My Library หรือห้องสมุดของฉัน แล้วเลือก Personal Information ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวได้จากหน้านี้ และหากต้องการแก้ไขให้กดที่ปุ่ม Modify หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกด Save หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยน password สามารถกดที่ปุ่ม Change Password หลังจากเปลี่ยน password ใหม่แล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Save ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนต่างๆจากห้องสมุด อย่าลืมมาอัปเดตข้อมูลกันนะคะ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ